สวัสดีครับเหล่าสกีปติกนักมองโลกในแง่ดีนักทฤษฎีและโดยเฉพาะนักเศรษฐศาสตร์ที่รักของผมทุกคน คุณคงกำลังรอการนำเสนอตารางสถิติหรือกราฟอยู่ใช่ไหม แต่ไม่ใช่ครับ นี่ไม่ใช่การนำเสนอนี่คือ MMM แบบเข้าใจง่ายสุด ฮ่าฮ่า เพราะผมไม่เหมือนกับนักการเงินใส่สูททั้งหลายผมอธิบายทุกอย่างแบบง่ายๆเสมอ ไม่มี IPO ไม่มี KPI หรือรหัสลับอะไรทั้งนั้น ตอนนี้ผมจะอธิบายให้ฟังอย่างเข้าใจง่ายว่าระบบของเราทำงานอย่างไร ไม่มีการโกหก ไม่มีการแต่งเติม ไม่มีการให้สัญญาใด ฮ่าฮ่า และไม่ได้ทำเพื่อให้คุณชอบผมด้วย ผมก็ไม่ใช่ดอลลาร์ที่จะให้ทุกคนชอบได้ งั้นหามุมเงียบๆเปิดสมองของคุณวางโทรศัพท์ลงแล้ว ทำอะไรที่มีประโยชน์ให้ตัวเองสักอย่างในวันนี้ คุณจะเข้าใจหรือไม่ก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมแล้ว เดินกลับไปที่ธนาคารเพื่อรับบริการระดับสูงอย่างที่ว่า ระบบ MMM ไม่ใช่ธุรกิจ ไม่ใช่สตาร์ทอัพ ไม่ใช่กองทุน และไม่ใช่โปรเจกต์คริปโต แต่มันคือเศรษฐกิจไทยในที่เกิดจากข้อตกลงร่วมกัน แค่นั้นเอง มันก็เหมือนกับสมัยก่อนที่ผู้คนแลกเปลี่ยนเปลือกหอย หรือไข่มุกกัน หรือเอาไปแลกกับสิ่งของมีค่าอื่น ฮ่าฮ่า กับตัว MMM ก็เหมือนกันเพียงแต่มูลค่าของมันเพิ่มขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ใน MMM ไม่มีคนกลาง ไม่มีเจ้าของ ไม่มีกรมสรรพากร ไม่มีนายธนาคาร มีแค่ความยินยอมของผู้เข้าร่วมกับกติกาของระบบ และระหว่างกันเอง คนหนึ่งซื้อตั๋วเพราะรู้ว่าพรุ่งนี้ราคาจะสูงขึ้น อีกคนขายเพราะต้องการใช้เงิน คนที่สามซื้อแล้วก็เก็บไว้เฉย ฮ่าฮ่า แค่นั้นแหละ นี่แหละคือระบบ ไม่มีปุ่มวิเศษอะไรทั้งนั้น ทุกอย่างเหมือนกับชีวิตจริง เมื่อมีความต้องการตั๋วก็มีราคาสูงขึ้น เพราะมันมีจำนวนจำกัด เมื่อจำนวนผู้เข้าร่วมเพิ่มขึ้นความต้องการตั๋วก็เพิ่มขึ้น และนั่นทำให้ระบบดำเนินต่อไป คุณเป็นคนกำหนดอัตราแลกเปลี่ยน คุณก็คือระบบนั่นเอง มีกติกาเดียว คุณอยู่ในระบบระบบก็ทำงาน คุณออกจากระบบระบบก็ไม่สนใจคุณ ใน MMM ไม่มีใครยึดติดกับใครหรือไปกดดันใคร ถ้าคุณทำได้ก็เข้าร่วม ถ้าทำไม่ได้ก็แปลว่ายังไม่พร้อม ทำไม MMM ถึงทำงานได้ มันง่ายมาก มันทำงานได้เพราะพวกคุณนั่นแหละ เราไม่ได้ติดสินบนใคร และเราไม่ได้ไปเจอขุมทองที่ไหน พวกเราทุกคนแค่ตกลงกันว่าจะเล่นตามกติกาเดียวกัน นั่นคือข้อตกลงของสังคม กระดาษแผ่นหนึ่งจะกลายเป็นเงินได้ก็ต่อเมื่อทุกคนตกลงที่จะเชื่อในมัน ถ้าคุณยื่นกระดาษที่เขียนว่าตั๋วธนาคารรัสเซียให้กับคนขายในร้านเขาก็จะให้ขนมปังคุณ ทำไมล่ะ เพราะเขาเองก็เชื่อเหมือนกับคุณว่านั่นคือเงิน ในระบบ MMM กระดาษแบบนี้เรียกว่าตั๋ว แถมพวกเรายังตกลงกันอีกว่าราคาตั๋วของเราจะเพิ่มขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ถ้าอยากขายตั๋วไวก็ขายได้เลย ถ้าอยากได้ราคาสูงขึ้น ก็รอไว้ก่อนเก็บตั๋วไว้กับตัวเอง บางคนอยากได้โบนัสเพิ่มก็ชวนเพื่อนฝูงหรือคนรู้จักเข้ามา บางคนเข้ามาบางคนก็ออกไป แต่ระบบนี้มีชีวิตเหมือนกับสิ่งมีชีวิต ผู้คนมีส่วนร่วมและสิ่งมีชีวิตนี้ก็ยังคงอยู่ ตราบใดที่มันยังอยู่ราคาก็จะเพิ่มขึ้น ทุกอย่างมันง่ายมาก แล้วคำถามก็คือทำไม MMM ถึงอยู่ได้นานแต่พีระมิดอื่นๆกลับอยู่ไม่ได้ ก็เพราะว่าที่นี่แนวคิดคือคนจริงๆ ไม่มีคำสัญญาสวย รู้ทุกอย่างเป็นข้อเท็จจริง กระบวนการถูกควบคุม เพื่อไม่ให้ทุกคนขายตั๋วพร้อมกันในเวลาเดียวกัน จริงๆ แล้วฉันสามารถพูดถึงระบบนี้ได้อีกยาวเลย มาสิสมัครเลยแล้วคุณจะได้รู้ทุกอย่างด้วยตัวเอง แล้วก็ระบบธนาคารเองก็เป็นพีระมิดเหมือนกันนะ แค่ที่นั่นเขาไม่พูดถึงเรื่องนี้ใช่ไหม เขาบอกคุณว่าเอาเงินมาฝากได้ดอกเบี้ย 18% ต่อปีแต่ถ้าถอนก่อนกำหนดจะไม่ได้อะไรเลย แต่ใน MMM ทุกอย่างชัดเจนอัตราแลกเปลี่ยนเพิ่มขึ้นอยากขายก็ขายอยากถือไว้ก็ถือได้ ทุกอย่างโปร่งใสและยุติธรรมนี่แหละถึงทำให้มันเวิร์ก ทีนี้คำถามสำคัญจะทำยังไงให้ได้เงินมากที่สุดใน MMM มันง่ายมากแค่มีส่วนร่วมกับระบบให้มากขึ้น ที่นี่คนที่ได้เงินไม่ใช่คนที่นั่งดูเฉยๆ หรือรอให้มันดูน่าเชื่อถือไม่ใช่คนที่คอมเมนต์ว่า นี่มันโกงนะเพื่อนบ้านฉันเสียรถไปกับเรื่องนี้ ด้วย แน่นอนไม่ใช่คนที่คิดว่าตอนนี้เริ่มสายไปแล้ว คนที่จะได้เงินคือคนที่ซื้อตั๋วเยอะๆถือไว้ และไม่ขายทิ้งขายเฉพาะเวลาจำเป็นเพื่อให้พอใช้จ่าย ในชีวิตประจำวันสร้างโครงสร้างและรับเปอร์เซ็นต์ จากมันทำงานจัดการและให้ข้อมูลช่วยโฆษณาให้คนอื่นรู้จัก MMM มากขึ้น ตัวอย่างเช่นสมมติคุณซื้อตั๋ว MMM 25 มูลค่า 10,000 บาทใช่ไหม ผ่านไป 1 เดือนอัตราแลกเปลี่ยนเพิ่มขึ้น 16% กลายเป็น 11,600 บาท จะขายหรือจะถือไว้ต่อก็ได้ แล้วลองนึกดูว่าคุณซื้อตั๋วที่ให้ผลตอบแทนสูงเป็นพิเศษแบบ 3 เดือนราคาก็เพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า คุณชวนเพื่อนมาร่วมก็จะได้เพิ่มอีก 10% จากตั๋วของเพื่อน ถ้าคุณกลายเป็นหัวหน้ากลุ่ม 10 คนก็จะได้เพิ่มอีก 5% จากกลุ่มของตัวเองและต่อต่อไป ทุกอย่างอยู่ในมือคุณเอง หมายความว่าคุณจะได้รับรางวัลทั้งหมด ก็ต่อเมื่อคุณสนับสนุนระบบนี้จริงๆ ไม่ใช่แค่เข้ามาแบบครึ่งครึ่งกลาง ฮ่าฮ่า และตอนนี้คุณไม่ได้มีแค่10,000เดียว แต่มีถึง 110,000 แล้ว อยากนั่งรอเฉยๆใช่ไหม นั้นก็นั่งรอไปเถอะ ไม่มีใครมาบังคับคุณหรอก ที่นี่ไม่มีหัวหน้าที่จะต้องขออนุญาต ไม่มีนายธนาคารที่ต้องคอยอนุมัติอะไรทั้งนั้น มีแค่ปุ่มซื้อขายและปุ่มเชิญเพื่อน เท่านั้น คุณเป็นผู้ใหญ่แล้วคุณตัดสินใจเองว่าจะใช้ชีวิตแบบเดิมมองดูคนอื่น หรือจะลงมือทำอะไรด้วยตัวเอง ผมเคยอยู่ในปี 1994 ตอนที่ MMM ครั้งแรกเกิดขึ้น และในปี 2011 ด้วย ผมได้เจอผู้คนมากมาย แล้วรู้ไหมว่าใครที่ประสบความสำเร็จในที่สุด ไม่ใช่คนที่ฉลาดที่สุด ไม่ใช่คนที่รวยที่สุด แต่เป็นคนที่รวดเร็ว และกล้าตัดสินใจมากที่สุด มันก็ประมาณนี้แหละ นี่คือเรื่องราวหนึ่ง ผมมีเพื่อนคนหนึ่งใน MMM เป็นโปรแกรมเมอร์ธรรมดาธรรมดา เขาซื้อตั๋วไป 10,000 เขานั่งรอดูอยู่เดือนหนึ่งเห็นว่ามันกลายเป็น 12,000 เขายิ้มแล้วก็ตัดสินใจลงมือทำ ตอนนั้นเขากลายเป็นหัวหน้ากลุ่ม 10 คน ในโครงสร้างของเขามีคนประมาณ 150 คน และเงิน 10,000 ของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างน้อย 50 เท่า แล้วรู้ไหมว่าเขาเคยเขียนอะไรหาผมวันหนึ่ง เซอร์เกย์ผมเพิ่งเข้าใจเป็นครั้งแรกในชีวิตว่าผมสามารถหาเงินได้ โดยไม่ต้องประจบเจ้านาย เข้าใจไหม เรื่องแบบนี้แหละที่ทำให้ MMM มีชีวิตอยู่ ตอนนี้มาพูดถึงการแช่แข็งบัตรรายได้พิเศษกันบ้าง ดูนะคุณมีสองทางเลือก ทางแรกคือซื้อบัตรธรรมดา ซึ่งสามารถขายได้หลังจาก 1 เดือน บัตรเหล่านี้จะเติบโตตามอัตราปกติ ทางที่สองคือซื้อบัตรรายได้พิเศษ ซึ่งจะถูกแช่แข็งไว้ 3 เดือน หรือมากกว่านั้น และผลตอบแทนก็อาจจะสูงกว่าหลายเท่า แล้วบัตรถูกแช่แข็งหมายความว่าอย่างไร คุณจะไม่สามารถขายบัตรเหล่านั้นก่อนถึงกำหนดได้ พูดง่ายๆ คือคุณจะเปลี่ยนใจหรือเปลี่ยนแผนไม่ได้ คุณจะอยู่นอกเกมจนกว่าจะหมดระยะเวลาแช่แข็ง แต่หลังจากนั้นคุณก็จะขายได้พร้อมกำไรหลายเท่า ระบบจะขอบคุณคุณสำหรับความอดทนของคุณ คุณไม่โลภ ไม่รีบร้อน ไม่วุ่นวาย สุดท้ายคุณก็ได้มากขึ้น เงินฝากธนาคารก็เหมือนแตงกวาดองกับผักชีลาว แต่ผลตอบแทนมหาศาลใน MMM ก็เหมือนไข่ปลาคาเวียร์แดง เหมือนเอาแตงกวาใส่โหลทิ้งไว้ครึ่งปีเปิดออกมากลายเป็นไข่ปลาคาเวียร์แดง แต่ถ้าพูดจริงๆ ผลตอบแทนมหาศาลช่วยทั้งระบบลดแรงกดดันต่ออัตราแลกเปลี่ยน ทำให้การเติบโตมั่นคงขึ้น และแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ใช่นักเก็งกำไรแต่เป็นผู้เข้าร่วมจริง ฮ่าฮ่า ความมั่นคงเริ่มต้นจากวินัย นี่คือหลักฐาน นี่แหละคือเคล็ดลับทั้งหมด ทีนี้เรามาคุยเรื่องโครงสร้างกันบ้าง โครงสร้างใน MMM ก็คือคนที่คุณชวนมาแล้ว พวกเขาสมัครโดยใช้รหัสแนะนำของคุณ แน่นอนว่าคุณสามารถเข้าร่วมคนเดียวก็ได้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าคุณเข้าใจจริงๆว่า MMM คืออะไรก็บอกต่อให้ทุกคนรู้ ให้พวกเขาได้รู้ด้วย คุณจะช่วยให้ระบบเติบโตขึ้นและยังได้รายได้เพิ่มอีกด้วย MMM จะให้โบนัสคุณ 10% เมื่อคนที่คุณแนะนำซื้อบัตร และยังมีโบนัสสำหรับสถานะ 10 คนอีกด้วย ทุกอย่างง่ายมาก ถ้าคุณมีคนในกลุ่ม 8 ถึง 10 คนคุณก็เป็น 10 คน แล้วเก่งมาก คุณช่วยเหลือคนในกลุ่ม 10 ของคุณ และยังได้เพิ่มอีก 5% จากยอดหมุนเวียนของทั้ง 10 คน ถ้าคุณมี 10 คนของตัวเองแล้วก็ขอแสดงความยินดีด้วยคุณกลายเป็น100 คน แล้วคุณจะได้เพิ่มอีก 3% จากยอดของ100 คนนอกเหนือจากกลุ่ม 10 ของคุณ ถ้าคุณมีครบ 100 คนภายใต้คุณคุณก็เป็น1,000 คน แล้วคุณสามารถเขียนหนังสือชื่อ ฉันสร้างระบบการเงินได้อย่างไร ขณะนั่งอยู่ในครัวได้เลย คนที่เป็น1,000 คนจะได้รับเพิ่มอีก 1% จากยอดของทั้ง1,000 คนยกเว้นศูนย์ที่มี 5 และ 3% แล้ว อาจจะมีโบนัสเพิ่มเติมอีกด้วย ผมจะคอยดูตามสถานการณ์ว่าใครควรได้รับรางวัลและจากกิจกรรมอะไร โบนัสคือการขอบคุณจากระบบสำหรับการมีส่วนร่วมการพัฒนาการโปรโมทและการดูแลระบบของคุณ ทุกอย่างยุติธรรมดี ให้เวลาไปก็ได้เงินกลับมา คนที่เข้ารอบ 10 คนแรกก็ได้รับรางวัลนี้เช่นกัน นี่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องซื้อสินค้าแสนบาทเพื่อยืนยันสถานะผู้อำนวยการบรอนซ์ประจำเดือน ไม่มีใครบังคับให้คุณต้องเข้าร่วมสัมมนาออนไลน์ หรือบังคับให้ทำยอด2เท่าข้างซ้ายหรืออะไรทำนองนั้น แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรเลยคุณก็ยังถือว่าเก่งนะแต่คุณก็ไม่ได้รายได้ แต่ที่สำคัญคือคุณไม่จำเป็นต้องทำ ไม่มีใครมาบังคับคุณ แต่ถ้าคุณมีความสามารถและลงมือทำระบบก็จะตอบแทนคุณเอง แล้วทำไมราคาคอร์สถึงเพิ่มขึ้นล่ะ มันมีเวทมนต์อะไรหรือเปล่า ผมพูดไปแล้วนะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสิ่งเดียวเท่านั้น ก็คือคน คนมีมากขึ้นพวกเขาซื้อตั๋วเล่าเรื่อง MMM ให้คนอื่นฟัง แค่นั้นแหละ ราคาตั๋วคือกระจกสะท้อนความเคลื่อนไหวของคุณเอง ยิ่งซื้อตั๋วมากเท่าไหร่ราคาก็ยิ่งสูงขึ้น และระบบก็ยิ่งมั่นคงมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งมีตั๋วถูกแช่แข็งไว้มากเท่าไหร่แรงกดดันในการขายก็ยิ่งน้อยลง และนั่นก็หมายความว่าราคาก็จะสูงขึ้นด้วย แค่นั้นเอง ไม่มีเหตุผลอื่นอีกแล้ว แต่นี่ไม่ใช่หุ้นในตลาดหลักทรัพย์ที่ทุกคนขายหมดแล้วตลาดก็ร่วง และก็ไม่ใช่มีมคอยที่ราคาพุ่งเพราะอีลอน มัสก์ขยิบตาในทวิตเตอร์ ทุกอย่างมีเหตุผลของมัน มีความต้องการก็จะมีข้อเสนอ ไม่มีลูกเล่นอะไร คุณซื้อราคาก็ขึ้น คุณแช่แข็งราคาก็เสถียร คุณชวนคนอื่นราคาก็ขึ้นอีก คุณไม่ได้เป็นแค่ผู้เข้าร่วมแต่คุณคือส่วนหนึ่งของกลไกนี้ นี่แหละเศรษฐกิจที่แท้จริงมีชีวิตชีวา ไม่มีการผูกขาด ไม่มีตลาดกลางหรือการปั่นราคา ต่อไปนะ เรามาถึงคำถามที่น่าสนใจที่สุดแล้ว ที่นี่จะหาเงินได้เท่าไหร่ คำตอบก็คือมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง ผมเคยบอกไปแล้วว่าใน MMM ไม่มีการสัญญาไม่มีการรับประกันมีแต่เงื่อนไข และข้อตกลงของผู้เข้าร่วม ทุกอย่างขึ้นอยู่กับผู้คนทุกอย่างอยู่ในมือคุณ อยากขายตั๋วหลังจาก1เดือนก็ได้หรือจะถือไว้1ปี2ปีก็ได้แบบนั้น ก็ได้กำไรเป็น 100% แล้ว คุณสามารถทำกำไรได้หรืออาจจะเสียหมดก็ได้ ถ้าคุณใช้ชีวิตแบบได้ยินข่าวก็รีบวิ่งไปขายคุณก็จะได้แค่เศษเงิน ทุกอย่างก็เหมือนกับชีวิตจริง บางคนปลูกมันฝรั่งแต่ทนไม่ไหวขุดขึ้นมากินก่อน สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย อีกคนหนึ่งรอจนถึงฤดูเก็บเกี่ยวก็ได้ผลผลิตเต็มกระสอบ แค่นั้นแหละ มันเป็นเรื่องของความอดทนและการเลือก ดูนะสมมติคุณลงทุน 10,000 บาทผ่านไป1เดือนกลายเป็น 11.6 คุณจะถอนออกก็ได้หรือจะเลือกแช่แข็งเงินไว้ก็ได้ ถ้าแช่แข็งไว้ก็จะกลายเป็นประมาณ 23,000 ถ้าคุณชวนคนอื่นเข้ามาคุณก็จะได้โบนัสเพิ่ม ถ้าคุณกลายเป็นคนที่มีรายได้หลักหมื่นแล้ว คุณก็สามารถไปกินร้านอาหารหรูได้เลย ไม่มีใครมาขัดขวาง ไม่มีใครบังคับคุณ ใครที่กลัวก็ไปฝากเงินที่ธนาคาร SBB ก็แล้วกัน แต่ถ้าใครเข้าใจแล้วก็ขอต้อนรับเลย เอาละผมว่าพอเรื่องปรัชญาแค่นี้ก่อน เรามาเข้าเรื่องกันเลย ถ้าคุณตัดสินใจจะเข้าร่วมก็ไปซื้อตั๋วที่เว็บไซต์ได้เลย ราคาตั๋วเริ่มต้นที่ 100 รูเบิลต่อใบ อัตราแลกเปลี่ยนเพิ่มขึ้น 16% ต่อเดือน ตอนนี้เป็นแบบนี้ก่อน ต่อไปอัตราแลกเปลี่ยนจะขึ้นอยู่กับความเคลื่อนไหวของระบบ และอย่างที่คุณรู้กันดีอยู่แล้ว ไม่มีการรับประกัน ไม่มีการให้สัญญาใด ฮ่าฮ่าเงื่อนไขหลักคือสำหรับมือใหม่ สามารถซื้อตั๋วได้สูงสุดแค่1เดือนเท่านั้น ห้ามขายตั๋วก่อนครบ1เดือนเดียว จะอธิบายให้ฟัง เพื่อป้องกันไม่ให้มีการเก็งกำไรความตื่นตระหนกหรือการขายเร็วเกินไป คุณเป็นผู้เข้าร่วมหรือเปล่า ถ้าใช่ก็เข้าร่วมเลย ถ้าคุณเป็นนักเก็งกำไรที่ซื้อตอนเช้าแล้ว ขายตอนเย็นแบบนั้นไม่ใช่ที่ของเรา เราสนับสนุนความมั่นคงของระบบ ในระหว่างเดือนคุณก็จะได้รู้ว่าทุกอย่างทำงานยังไง หลังจากนั้นอยากทำอะไรก็ทำ จะขายจะถือไว้ต่อจะฝากไว้3เดือนหรือมากกว่านั้น หรือจะล็อกไว้เป็นแบบรายได้สูงพิเศษก็ได้ ซึ่งดอกเบี้ยก็จะต่างกันแน่นอนว่าได้เยอะกว่า ทุกอย่างง่ายมาก สามารถซื้อได้ทั้งด้วยเงินเฟียตหรือคริปโตเคอเรนซี ใช่เท่าที่รู้ตอนนี้จะซื้อแบบไหนก็ได้แล้ว แค่ซื้อแล้วเห็นตั๋วในบัญชีส่วนตัวของคุณ ก็ถือว่าเข้าระบบแล้วอัตราแลกเปลี่ยนก็เริ่มขึ้นทันที อัตราแลกเปลี่ยนสำหรับทุกคนเหมือนกัน ไม่มีโปรโมชั่นส่วนตัวไม่มีการลดราคาหรือส่วนลดพิเศษใด ฮ่าฮ่าดังนั้นก็ลองศึกษา และระหว่างที่ศึกษาอย่าลืมว่ายิ่งซื้อตั๋วเร็วเท่าไหร่อัตราแลกเปลี่ยนก็ยิ่งคุ้มค่ามากขึ้นเท่านั้น โอเค ต่อไปเกี่ยวกับ MMM เราไม่ใช่สตาร์ทอัพหน้าใหม่ MMM เป็นเรื่องราวที่ดังและเก่าแก่ ในปี 1994 ผมได้สร้างระบบที่ทำให้ทั้งประเทศต้องตะลึง ผู้คนไม่ได้แค่หาเงินแต่พวกเขาได้สัมผัสกับรสชาติของอิสรภาพทางการเงิน คิว เคาน์เตอร์ ตั๋ว ทุกอย่างเป็นไปด้วยดี ใช่แต่ก็มีจุดอ่อนเหมือนกัน มีเงินสดจำนวนมากใช่ที่ขนกันด้วยรถบรรทุกคามาสแล้ว ก็เก็บไว้ที่เดียวกันทั้งหมด ด้วยมือไม่มีการป้องกัน ไม่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่ หรือธนาคาร ตั๋วก็ไม่ได้ถูกแช่แข็งสามารถขายได้ตลอดเวลา แล้วคุณคิดว่ารัฐจะทนได้นานแค่ไหนล่ะ แน่นอนว่าไม่ พวกเขาแค่มาแล้วก็ปิดทุกอย่างเลย ไม่มีศาล ไม่มีคำอธิบายเพราะว่าเรากลายเป็นองค์กรที่ใหญ่และเป็นอิสระเกินไป แล้วในปี 2011 ผมก็เปิด MMM ออนไลน์อีกครั้ง ผมฉลาดขึ้น และระบบก็ทำงานอีกครั้ง จ่ายเงินอีกครั้ง และเติบโตขึ้นอีกครั้ง แต่ที่นั่นก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่ ผลตอบแทนของตั๋วสูงเกินไปอัตราแลกเปลี่ยนก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่แค่วันต่อวันแต่เป็นชั่วโมงต่อชั่วโมง ผู้คนไม่ทันได้ตระหนักว่าจะต้องทำอะไร แน่นอนว่าพวกเขาก็พยายามตัดผมออกจากกระบวนการให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้ผมเปลี่ยนใจอาจจะไม่ชอบที่ผู้คนเริ่มมีเงินและกลายเป็นอิสระมากขึ้น เอาละตอนนี้เป็นปี 2025 แล้ว ผมได้เรียนรู้ทุกอย่างที่ควรจะเรียนรู้ ตอนนี้มีเว็บไซต์ที่ไม่สามารถถูกเจาะได้มีระบบบัญชีส่วนตัวที่ปลอดภัยอัตราการเติบโตของตั๋วก็ราบรื่น และมีการควบคุมสมดุลภายในระบบอย่างเข้มงวด ไม่มีโกดังเงินสดอีกต่อไปทุกอย่างเป็นดิจิทัลแล้ว ทั้งบล็อกเชน คริปโตเคอเรนซี และอีกมากมาย มันเป็นช่วงเวลาที่ได้คิดทบทวน ใครที่ไม่เรียนรู้จากอดีตก็จะทำผิดซ้ำอีก แต่คนที่เรียนรู้ก็จะสร้างระบบใหม่ขึ้นมา เพราะฉะนั้นยินดีต้อนรับ เอาละเกี่ยวกับธนาคาร ธนาคารของตัวเอง เมื่อมีคนที่ถือบัตรจำนวนมาก พวกเขาก็เหมือนกับสิ่งมีชีวิต และสิ่งมีชีวิตนี้ก็ต้องการระบบไหลเวียนเลือดของตัวเอง ต้องการระบบหมุนเวียนของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราจึงนำเอาระบบการชำระเงินร่วมกันของประชาชนมาใช้ มันไม่เหมือนกับธนาคารในความหมายแบบดั้งเดิม ที่มีตู้ ATM และต้องต่อคิวรับบัตรคิว ระบบการเงินของเรานั้นเป็นแบบกระจายศูนย์ ซึ่งจำเป็นสำหรับการเคลื่อนไหว และการรักษาความปลอดภัยของเงินทุนของสมาชิกแต่ละคน และสมาชิกเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนสาขาของธนาคาร ระบบนี้มีตลาดแลกเปลี่ยนบาทของตัวเอง พร้อมกับเกตเวย์การชำระเงินที่เป็นอิสระและมีกฎเกณฑ์ของตัวเอง ก็คิดว่าคงเข้าใจแล้วว่าทำไม เพื่อที่จะไม่ต้องขึ้นอยู่กับธนาคารระบบชำระเงิน หรือหน่วยงานกำกับดูแลใด ฮ่าฮ่าทุกอย่างที่จำเป็นก็มีอยู่ในระบบแล้ว การซื้อตั๋วการเคลื่อนไหวของสินทรัพย์ การถอนเงิน การแลกเปลี่ยนระหว่างสมาชิก การแสดงโครงสร้างแชท และฝ่ายสนับสนุนทางเทคนิค แล้วฉันเองก็จะออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง 7 วัน ถ้ามีอะไรก็ทักมาได้เลย ทีนี้ก็มาถึงคำถามยอดฮิตของสายขี้สงสัย แล้วถ้าทุกอย่างพังหมดล่ะ เอาละมาคุยกันตรงๆดีกว่า แล้วถ้าอิฐตกใส่หัวหรือดอลลาร์ล่มสลายล่ะ ธนาคารอาจอายัดบัญชีภรรยาอาจทิ้งไป เรื่องแบบนี้ก็เกิดขึ้นได้ แถมยังเกิดบ่อยด้วยซ้ำ ระบบนี้จะทำงานต่อไปตราบใดที่ยังมีคนเข้าร่วม และมูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นถ้าพวกเราทุกคนมีส่วนร่วมในนี้
И
ไม่ใช่เพราะมีใครสัญญาไว้หรือเขียนไว้ในสัญญาแต่เพราะคนเราตกลงกันเอง คนที่มีชีวิตจริงคนที่มีตัวตนและมีความสนใจจริงๆ แต่ถ้าคุณสนใจแค่ว่าทุกอย่างจะพังเมื่อไหร่งั้น ผมขอถามกลับบ้าง แล้วเมื่อไหร่คุณจะลงมือทำอะไรด้วยตัวเองสักที เมื่อไหร่จะเริ่มต้นเมื่อไหร่จะสมัครเข้าร่วมลงแรงของตัวเองบ้าง แล้วคุณจะเสียอะไรล่ะ จะนั่งรอเงินเดือนคอยนับค่าใช้จ่ายเปรียบเทียบราคาสินค้าในร้านกลัวเงินเฟ้อกับค่าสาธารณูปโภคไปเรื่อยๆเหรอ ผมจะตอบทุกคำถามของคุณในทีเดียวเลยนะ ทุกอย่างรอบตัวคุณมันพังไปหมดแล้ว แค่คุณยังไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง ใน MMM ทุกอย่างมันง่ายมาก ใช้ตอนที่คุณเข้าร่วมแช่ตั๋วไว้ชวนคนอื่น เข้ามาระบบก็จะดำเนินต่อเติบโตและจ่ายเงินให้ทุกคน MMM ไม่ใช่แค่เกมต่อบล็อก มันไม่ได้พังง่ายๆเหมือนหอคอยแต่มันคือสิ่งมีชีวิต มันอาจตายได้ถ้าคุณไม่เลี้ยงมัน และวิธีเลี้ยงมันก็คือการเข้าร่วมของคุณเองเท่านั้น โอเคงั้นขอสรุปเลยนะ คุณถามว่า MMM ดีกว่าที่อื่นยังไง ผมขอตอบแบบนี้ เราไม่ได้ดีกว่าเราแค่แตกต่าง เราไม่มีการโกหก ไม่มีใครสัญญาว่าจะลงทุนให้เสร็จสรรพหรือรับประกันผลตอบแทนจากการเทรดในตลาดหุ้น เราไม่มีภาพลวงตาเหมือนโครงการลงทุนอื่น ฮ่าฮ่าไม่มีธนาคารคนกลางที่เอาเงินของคุณไปเก็บไว้ด้วยความไว้ใจแล้วก็ปิดตัวลงในวันเดียว ไม่มีเจ้านาย ไม่มีใครบังคับ ไม่มีใครสั่งการหรือปรับเงินเพราะมาสาย มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นคือผลลัพธ์จากการมีส่วนร่วมของตัวเอง จับต้องได้และเป็นรูปธรรม แค่นั้นแหละ แล้วก็ยังมีอะไรน่าสนใจอีกเยอะ ผมเคยบอกคุณแล้วเรื่องบล็อกเชน ระบบบัญชีส่วนตัว ทุกอย่างกระจายศูนย์อย่างมีเหตุผล ยังมีการจำกัดจำนวนการซื้อตั๋วแบบจำกัดด้วย คุณจะเอาเงินเก็บทั้งหมดมาทุ่มทีเดียวแล้วปั่นราคาไม่ได้อีกต่อไป ทุกอย่างถูกแบ่งเป็นขั้นตอนอย่างเหมาะสม มีระบบแลกเปลี่ยนภายใน ธุรกรรมภายใน และการควบคุมการเงินของตัวเอง และไม่มีใครจะมาบล็อกคุณหรือขอพาสปอร์ตคุณซ้ำไปซ้ำมา และที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดก็คือเรามีประสบการณ์ มีความเข้าใจ มีความรักในเสรีภาพ และมีพวกคุณทุกคน ก็แค่นี้แหละ หลักๆ ผมก็อธิบายแบบเข้าใจง่ายไปแล้ว ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ย้อนกลับไปดูใหม่ หรือสมัครเข้ามาแล้วจะเข้าใจเองระหว่างทาง หรือจะไม่เข้าร่วมก็ได้นั่นก็เป็นทางเลือกหนึ่ง คุณจะเข้าร่วมหรือจะเป็นแค่ผู้สังเกตการณ์ ไม่มีทางเลือกที่สาม แต่อย่ามาเสียใจทีหลังว่าพลาดโอกาสไปแล้ว สำหรับทุกคนที่เข้าใจแล้วยินดีต้อนรับ ใน MMM ไม่มีเจ้านายไม่มีสมุดร้องเรียน มีแค่คุณระบบและฟังก์ชันของมัน ทุกคนได้รับเงินครบถ้วน พวกเราทำอะไรได้อีกมากมาย พวกเราคือ MMM